ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Review งานกันนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยนะครับก็คืองานจากค่าย MS-General นะครับผมอ่าเป็นงานจากซีรีส์ Seven Sin นะครับผมอ่าบาปทั้งเจ็ดนะครับอันนี้เป็นตัวที่สองละนะครับจากซีรีส์นี้ตัวแรกนะครับก็คือกุชนี่นะครับผมอ่าเป็นตัวแทนความตะกะนะครับผมอ่าตอนตอนนี้เป็นตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็คืออ่า Greed นะครับผมตัวแทนของความโลภ อ่าก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือ box art ของเขากล่องนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับผมกล่องกล่องใหญ่มากถ้าสังเกตดีๆอ่ะคือมันเต็มเฟรมของกล้องนะครับทำให้เราแบบ อ่าเอากล่องให้ดูเลยนะครับผมกล่องของ อ่าตัว Greed เนี่ยขนาดของกล่องนะครับพอๆกับกล่องของ Perfect Grade เลยนะครับผมข้างในเนี่ยก็จะมีกล่องข้างในอยู่สองกล่องนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะละกันแผงพลาสติกค่อนข้างเยอะมากนะครับผมอ่าเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับตัว box art เนี่ยนะครับจะตามรูปเลยนะครับในรูปเนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวแทนของความโลภเนี่ยตัวละครผู้หญิงเขาเลือกที่จะใช้เป็นอ่าตัวละครที่อ้างอิงมาจากโจรสลัดนะครับผมอ่าเนี่ยก็จะเป็นชุดโจรสลัดเลยนะครับมีอาวุธด้วยนะครับดาบเนี่ยก็จะคล้ายกับสมอเนาะแล้วก็ในส่วนของ อ่าผู้ติดตามแล้วกันนะครับเราใช้เป็นผู้ติดตามเนาะอย่างกุสโทนี่ครับผู้ติดตามจะเป็นอนูบิสนะครับผมแต่คราวนี้ Greed นะครับมีผู้ติดตามสามอันนะครับแบ่งออกเป็นอันแรกเนี่ยที่เราเห็นอยู่เลยนะครับในรูปเนี่ยคือปลากระเบน นะครับผมอันนี้ปลากระเบนแล้วก็มีปลาฉลามนะครับผมอันนี้และข้างหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับมันคือปลาวาฬ นะครับผมเท่ากับว่ากล่องเนี้ยเราจะได้สัตว์มาทั้งหมดสามตัวนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างคุ้มแน่นอนนะครับ box art เนี่ยจะมีอยู่แค่ภาพด้านหน้านะครับตรงนี้กับภาพด้านหลัง เดี๋ยวผมหมุนข้างหลังให้ดู ข้างหลังนะครับก็จะเป็นภาพอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพของตัว character ต่างๆนะครับที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้จะมีโปรไฟล์อยู่นะครับจะเป็นในส่วนของข้อมูล นะครับเดี๋ยวผมซูมอ่ะซูมเข้าก่อน โอเค อ่าปรับ เดี๋ยวนะครับขอปรับแสงนิดนึงอ่ะนะครับเนื่องจากแสงมันค่อนข้างสว่างไปนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะครับอ่าเดี๋ยวซึ่งตรงเนี้ยในใบ อ่าถ้าเราดูในใบประกอบมันจะมีข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับก็จะเป็นลักษณะของ character นะครับอันนี้ character แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ ตัวอาวุธนะครับเราสามารถใช้อาวุธแบบไหนได้นะครับแล้วก็ ตัวสัตว์เทพอ่าตัวสัตว์นะครับก็จะมีเนี่ยอันนี้เป็นตัวปลาวาฬ นะครับปลาฉลามแล้วก็ปลากระเบนนะครับสามอันอันนี้ก็เป็นภาพแบบอยู่พร้อมกันสามอันเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ box art นะครับผมที่เป็น box art ของตัวน้อง Greed นะครับผม อ่าโจรสลัดของเรานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับข้างในกล่องเนี่ยผมเปิดไว้เรียบร้อยละนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราเอาออกไปก่อนนะครับกล่องเปล่า นะครับในกล่องเนี่ยนะครับเมื่อเราเปิดออกมาเนี่ยนะครับเราจะมีกล่องอย่างเงี้ย นะครับสองกล่อง อืมค่อนข้างเยอะนะครับ อุ้ยล่วงล่วงล่วง อ่าเนี่ยครับเราจะได้มันมาสองกล่อง นะครับค่อนข้างเยอะเลย นะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงจะได้เห็นชัดขึ้น อ่าเนี่ยครับ เราจะได้มาสองกล่องนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นตัว decal น้ำนะครับกับโปสการ์ดแล้วก็อันนี้ตัวใบประกอบนะครับอ่าเรามาดูในส่วนใบประกอบกันก่อน นะครับใบประกอบเนี่ยด้านหน้าก็เป็น concept โครง concept ของ อ่าตัวงานของ เอ็ม เอส เนาะข้างหน้าก็จะมีภาพการ์ตูนนิดนึงนะครับที่อธิบาย อ่าที่เป็นเหมือนให้อ่านเล่นนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อมูลนะครับข้อมูล detail ต่างๆนะครับผมแล้วก็คาแรคหน้าต่าง character เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าตา character นะครับของตัวน้องโจรสลัดเรา นะครับน้อง Greed เราเรียกเราเรียกน้อง Greed แล้วกันจะได้อ่าดูกันง่ายๆนะครับก็จะมีหน้ามาให้หลายๆแบบมีหน้าแบบใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น character ในแบบไม่ไม่ได้ใส่หน้ากากแล้วก็อันนี้ character แบบหน้าหลังที่ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ตัวอาวุธ อ่าเปิดต่อมานะครับเราก็จะทีนี้จะเป็น character ในส่วนของตัว สัตว์ต่างๆนะครับอย่างฉลามนะครับฉลามเนี่ยก็สามารถเอามาทำอาวุธได้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ปลากระเบนเนาะแล้วก็อันนี้ปลาวาฬ นะครับ อ่าเปิดไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการบอกอ่าลักษณะ display ของปลาวาฬนะครับผม อ่าอันนี้ปลาวาฬ นี่ นะครับ Character ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้อลังการมาก แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของแผงพลาสติกนะครับผม แผงพลาสติกของ Greed เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หกสิบห้า แผง นะครับ เน้นก่อนนะครับ หกสิบห้า แผง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่า หกสิบห้า แผงเนี่ย เดี๋ยวดูตรงหน้า ตรงแผงพลาสติกเนี่ยจะมีระบุด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีแบบหนึ่ง ก็คืออย่างแผง A เนี่ยนะครับ เขาก็จะให้สีมาเลยว่าแผง A เป็นสีทองนะครับ แผง B เป็นสีม่วง อ่า สีฟ้านะครับ สีฟ้าม่วงเนี่ย ก็จะมีสีระบุมานะครับ ก็อาจจะช่วยได้เวลาแบบหาแผงพลาสติกแล้วกันนะครับ พอมันสีเยอะๆเนี่ย บางทีพอมันมันมีสีบอกก็เวลาหาหาง่ายหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มืออ่ารูปแบบของการประกอบเนาะ เริ่มจากการประกอบตัวอ่าตัวน้อง Greed ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่มา เป็นประกอบปลาวาฬนะครับอ่าปลาฉลาม ปลากระเบน แล้วก็ปลาวาฬนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เป็น Action Base มี Action Base สำหรับวางปลาวาฬมาด้วย นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังสุดนะครับ จะให้จะมีตำแหน่งของการติด decal น้ำนะครับผมอ่า water decal นี่นะครับผม อ่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่าด้านหลังก็นี่เป็นชื่อโลโก้นะครับ ก็คือค่าย MS-General นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว decal น้ำนะครับ ลายทั้งหมดเลย อ่า นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับสำหรับของน้อง Greed อ่าตัวโปสการ์ดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละห่อทีละกล่องแล้วกันนะครับอ่าเอาเอาเอากล่องหนึ่งออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องอ่าของมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ โอเคเราดูกันทีละอันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าแกะให้ดูด้วยนะครับ จะได้เห็นภาพรวมๆเลยนะครับ อ่าโหแค่หยิบออกมายังแบบ ใช้คำว่าเหนื่อยอะ <laughs> นะครับผมอ่า อันนี้นะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นส่วนประกอบที่ใช้ทำปลาแล้วแหละ นะครับ เหมือนไซส์ประมาณปลาฉลามเลยนะครับ อ่าห่อแรกเลยนะครับห่อแรก น่าจะเป็นส่วนที่ใช้ทำปลาฉลามแหละ เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น detail ของตัวพลาสติกด้วย เนี่ยอ่าจากที่เราเห็นตอนนี้ครับ ผมบอกเลยว่า detail ค่อนข้างดีมากนะ ใครที่แบบกำลังดูเนี่ยครับ เราจะเห็นเส้นต่างๆเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย นะครับ ใครที่แบบสนุกกับการทำสีเนี่ยโอ้น่าจะมันอะเพราะว่าได้บังพ่นแบบ หลายๆส่วนนะครับ สร้าง detail เนาะอันนี้นะครับห่อที่หนึ่งอ่ามีสองอันนะครับอ่าห่อถัดมานะครับเป็น Action Base แล้วกัน อ่า Action Base สีเขียว นะครับ อันนี้ Action Base สีเขียว อ่า สองอัน อ่าห่อต่อมา เดี๋ยวเราแกะทีละห่อ ห่อต่อมาเนี่ยก็จะมีแผงพลาสติกอยู่สองแผงนะครับ อ่า อันนึง อ่าสามแผงนะครับ อันนึงก็เป็นโครงใน นะครับ detail โครงในค่อนข้างดี สีโครงในเนี่ยจะออกค่า ถ้าดูตามสีนะครับ จะเป็นเหมือน black metallic นะครับ หรือ gun metallic เนาะ จะออกเป็นแบบสีโลหะดำๆนะครับผมแบบนี้ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นแผงของสีม่วง นะครับผม อันนี้เป็นแผง โอ หนึ่ง อ่า โอ หนึ่ง นะครับ สีจะออกม่วงๆนะครับผม อ่า สีจะออกม่วงๆนิดนึง นะครับ อันนี้ออก ต่อมานะครับ อ่า ต่อมาไปต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมอันนี้นะครับ part น่าจะไม่กระเบนกับปลาฉลามล่ะครับเนี่ยอันเนี้ย เนาะแล้วก็ในนี้ในห่อนี้มีสองอันนะครับ มีอันนี้อีกอันหนึ่ง อ่าอันนี้ นะครับ อ่าต่อมานะครับไปต่อ กว่าจะดูครบหกสิบห้าแผงน่าจะใช้เวลาหน่อยเนาะ นะครับสงสัยคลิปนี้อาจจะได้แค่ Review แผงพลาสติกก่อนละกันเพราะว่าเท่าที่ดูก็น่าจะใช้เวลา Review พอสมควรละเฉพาะแผงพลาสติกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสองแผง นะครับแผง U นะครับแผงเดียวกันเนาะอันนี้เป็นแผงเดียวกัน น่าจะเป็นชิ้นส่วนของปลานะครับแผง U เราไปเร็วขึ้นหน่อยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลามากๆนะครับเดี๋ยวเวลาจะใช้เยอะ อันนี้อีกสองแผง อ่าอันนี้ก็เป็นแผงอันนี้เป็นแผง เอช สอง นะครับกับ เอช หนึ่ง อ่าสองอันนะครับ เอช สอง กับ เอช หนึ่ง อ่านะครับเป็นโครงใน อันนี้แผงสีเขียวนี้น่าจะเป็นแผงเบสอีกอันหนึ่งนะครับเบสโดยเฉพาะเนี้ยเบสไว้วางปลาอ่าปลาวาฬแหละ ไซส์น่าจะนั้นเลยนะครับถ้าตามรูปนี่ นะครับอ่าสีเขียวเป็น clear part นะครับ อันนี้เป็นแผง พี ซี อ่าหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะเดี๋ยวแกะดูกัน โอเค ใช่ใช่อันนี้เป็น พี ซี นะครับผมอ่าแผง X จะเป็น พี ซี มีสามอันนะครับต่อมา นี้ก็เป็นโครงในอีกนะครับผมอีกสองอัน อันนี้เป็นแผง คิว สอง กับ คิว หนึ่ง โอ้ชิ้นประมาณนี้ผมว่าปลาวาฬชัวร์เลย นะครับ อันนี้โครงในปลาวาฬแน่นอน อันนี้จะเป็นโครงในปลากระเบนมันมีปีกๆนะครับ เดี๋ยวประกอบดูเดี๋ยวก็รู้ตอนนี้เอาแค่แค่แกะพลาสติกเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะ จริงๆตอนประกอบเนี่ยผมว่าผมน่าจะใช้เวลาประกอบตัวนี้สักสองวัน นะครับ น่าจะเสร็จแหละ นะครับอ่าต่อมานะครับก็เป็นแผงสีม่วงเหมือนกันนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นตรงส่วนหัวปลาวาฬละ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับผม อ่าแล้วก็เอออันนี้อันนี้ อันนี้เหมือนเขาทำลายมาให้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น decal น้ำหรือเปล่าที่เขาติดมาให้แล้ว แต่โอเค มันก็เป็นส่วนของลวดลายสีเขียวอ่าสีขาวนะครับ ที่ทำมาเรียบร้อยละ ร่องเส้นเนี่ยนะครับถ้าดูดีๆผมบอกเลยร่องเส้นค่อนข้างชัดมากนะครับ ใครที่แบบต่อแล้วก็ตัดเส้นเนี่ย ผมว่าน่าจะสนุกอยู่ นะครับ อันนี้อีกแผงหนึ่งอันนี้แผง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็จะมีสองชิ้น นะครับ ที่ติด detail มาแล้วนะครับผม อ่า นะครับอ่าที่เหลือเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแผงของโครงในนะครับ ไปต่อเลย แกะมาดูนะครับ ยังไงก็ อันนี้แผง ยู สอง อันนี้ก็ต้องเป็น ยู หนึ่ง อ่า ยู สาม เดี๋ยวอันนี้เป็น U อ่า ยู สอง ทั้งคู่ เป็น ยู สอง ทั้งคู่นะครับ ผมก็ยังเป็นส่วนโครงใน นะครับ ต่อมา ต่อมาครับ เป็นแผง โอ้โอ้โอ้แกะไม่ออก <laughs> เป็นแผง ที หนึ่ง นะครับ กับ ที สอง โครงในเหมือนกันนะครับ อันนี้โครงในทั้งคู่ อ่า ไป ต่อมาครับ ต่อมา ต่อมาเนี่ยจะมีแผงย่อยๆหน่อยละ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแผง อ่า อาร์ สอง นะครับ น่าจะเป็นที่จับดาบแล้วแหละนะครับ อันนี้ที่ส่วนอาวุธ อ่า ต่อมาครับ ต่อมา อันนี้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ดีเทลเหมือนกันนะครับผม ส่วนโครงใน อันนี้ อาร์ สาม อาร์ สาม นะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นส่วนอาวุธละนะครับ มีอาวุธด้วยแล้วก็มี part อย่างอื่น โอเค ต่อมาครับผม ต่อมาอันนี้อันนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับ เป็นแผง U นะครับ ก่อนหน้านี้เราเห็นเป็น พี ซี มีชุด พี ซี เนาะอันนี้จะเป็นแผง U ที่ใช้เป็นส่วนข้อต่อขยับ นะครับผมอันนี้มีสี่อัน อ่าอันนี้มีสี่แผงนะครับ เป็นข้อต่ออ่าเป็นส่วนที่เป็น clear part ใส นะครับ ต่อมาต่อมาครับไปต่อ อันนี้มี Action Base อีกแล้วนะครับ โอ้แล้วก็มีส่วนที่เป็นเนื้อยางด้วยนะครับผมอ่าอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นส่วนของอันนี้ Action Base นะครับ แล้วก็มีสกรีน มีสกรีนด้วยนะครับ สกรีนลายของซินอ่า ตัว Sin-02 นะครับผมพร้อมโลโก้ อ่าต่อมาก็อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของ Action Base ไว้สำหรับอ่าโชว์อุปกรณ์แน่เลยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นส่วนของมือนะครับ มือต่างๆ มือเนี่ยจะเป็นเป็นงานส่วนที่เป็นยางนะครับ มือจะเป็นยางทั้งหมด นะครับเราก็จะมี part บางส่วนด้วยนะครับผมในส่วนที่เป็นยาง อ่าห่อนี้ห่อนี้ผมไม่ขอแกะนะ เดี๋ยวมันจะหายซะก่อน อันนี้จะเป็นส่วนของหน้านะครับ หน้าจะมีหน้าที่ติดติด detail แล้วนะครับ อย่างนี้ อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นอันนี้ติด detail เรียบร้อยละ นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ อันนี้ติดแล้วติดแล้ว อ่าจะมีหน้าเอาง่ายๆครับ ตอนนี้จะมีหน้าแบบติด detail แล้วทั้งหมด ห้า อันนะครับ แล้วก็มีหน้าเปล่าอีก สาม อัน หน้าเปล่าก็มันจะมี decal decal น้ำที่เป็นส่วนของลูกตามาให้นะครับ เราสามารถไปเอาอันนั้นน่ะมาอ่ามาติดก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องที่หนึ่งนะครับ กล่องที่หนึ่งทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเราเอาลงไปก่อน เดี๋ยวเรามาต่อแกะแกะต่อนะครับ มาแกะกล่องที่สองกันต่อเลย นะครับ กล่องที่สอง อ่า อันนี้ส่วนกล่องที่สองนะครับ มากันต่อ นี่อันนี้กล่องที่สอง <sighs> เหนื่อย เห็นแล้วก็เหนื่อยดีนะครับ กล่องที่สองนะครับ ไปกันไวๆ กล่องที่สองเนี่ยก็จะเป็น part แกะมาซองแรกเนี่ยเป็น part สีขาว part ส่วนของปลาวาฬ นะครับ นี่อันนี้เกาะปลาวาฬเลยนะครับ บนล่างเนาะเป็นแผง เค หนึ่ง กับ เค สอง อ่าเรามาดู detail กันก่อนนะครับ detail ของชิ้นสีขาวเนี่ย ถ้าซูมดูเนี่ยครับก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับนี่ อ่าเราจะเห็นแบบ ร่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อืม อันนี้อันนี้น่าจะเป็นส่วนใต้ท้องเนี่ยเห็นไหมแทบจะเป็นลายแบบของปลาวาฬโดยตรงนะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าทีมออกแบบเขาค่อนข้าง อ่าเก็บงานมาดีนะ ผมว่าทำ detail อะไรมาดีมากเลย นะครับ แล้วในเรื่องของอ่าตัวเนื้อพลาสติกนะครับ หลายคนนะชอบถามอยู่แล้ว เนื้อพลาสติกของค่าย MS-General เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จากประสบการณ์ผมที่เคยต่องานของค่ายนี้มาหลาย ๆ อันเนี่ย ต้องยอมรับเลยครับว่างานค่ายเนี้ย พลาสติกค่อนข้างดีมากนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอปรับปรับซูมกลับไปนิดนึง เนาะ จะโอเคกลับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ คืนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผง เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง นะครับ เป็นแผงสีฟ้า อ่า แผงสีฟ้าม่วงนะครับผม อันนี้ อ่า ไปต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกจากกล่องดีกว่า ออกจากกล่องให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ อันไหนตัดแล้วเราจะได้เอาเก็บใส่กล่อง โอ้มันร่วงร่วงร่วง โอเค มีร่วง มีร่วง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้แกะแล้ว แกะแล้วนะครับ ใส่กล่องไว้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอเค อ่า อันนี้เป็นแผงสีขาว อืม บอกแล้วแค่ เอาจริงๆอะครับ แค่เนี่ย Review แผงพลาสติกก็ นะ หมดไปเยอะเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นแผงสีขาว นะครับ อ่า แผง เอช หนึ่ง อันนี้ เอช หนึ่ง เหมือนกันนะครับ อ่า ไปต่อเลย ไปต่อ อ่า เริ่มเห็นแผงสีแปลกๆละ อันนี้ออกเหมือนแผง silver เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นนะครับ จะเป็นเหมือน เออ อันนี้เป็นเหมือน อันเนี้ย อันนี้จะไม่ใช่ black metallic แล้ว อันนี้จะเป็นแบบ silver นะ อันนี้จะเป็นแผง silver เนื้อพลาสติกนะครับ ออกเทาๆแบบนี้ อ่า นะครับผม มีสองแผง โอ้โอ้ร่วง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  อืม อันนี้อีกแผงหนึ่งนะครับ โอ้โห detail เยอะมากเลย ผมบอกเลย ใคร ใคร ใครประกอบตัวเนี้ย คุ้ม คุ้มแน่นอนนะครับ นี้อีกแผงหนึ่ง อ่ะ อีกห่อหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สีฟ้าม่วง เป็น ดี สอง กับ ดี หนึ่ง นะครับ อ่า ดี สอง กับ ดี หนึ่ง อ่า อันนี้จะเป็นม่วงที่เข้มขึ้นมานะครับ จากที่เราเห็นก่อนหน้านี้จะเป็นสีม่วงอมฟ้า อันเนี้ย มันม่วงกว่าไหม ไม่ มันอันเดียวกันเนาะ โอเค ตา เริ่ม เริ่มตาไม่ดีละ นะครับ อันนี้ก็เป็นแผง ดี สาม นะครับ แผง ดี สาม ก็ยังเป็นม่วงฟ้าอยู่นะครับ อ่า ต่อมาครับ แผงต่อมา ห่อต่อมา ห่อต่อมาเป็นแผงสีขาว อ่า อันนี้เป็นแผงสีขาว อันนี้ แอล สอง กับ แอล หนึ่ง นะครับ แอล สอง กับ แอล หนึ่ง เอานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็อันนี้เป็นแผง เอฟ สอง นะครับ อ่าเป็นแผงสีขาว ตามมาด้วยแผงของ เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่าน่าจะเป็นส่วนของจุดขยับละนะครับเพราะว่าเราเห็นมีเฟืองด้วยนะครับน่าจะเป็นจุดขยับข้อต่อต่างๆนะครับผมอ่า ต่อมาต่อมาไปต่อครับ อ่าห่อต่อมาครับผม อันนี้ นะครับเป็น อันนี้เป็นแผง บี หนึ่ง บี หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ body ละนะครับจะเป็นชิ้นสิวเนื้ออันนี้จะเป็นส่วนหัวหัวหัวนะโออาเอลนะครับต้นขา อ่าอันนี้ก็นะครับแผง บี หนึ่ง อ่าอันนี้มีมีในแผงในห่อนี้ยังมีอีกสองอันนะครับอันนึงก็เป็นเหมือนจุดอันนี้จะเป็นจอยตรงมือนะครับสำหรับใส่มือ ก็จะเป็นแผง บี สอง นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ บี สอง อ๋อแปลว่าเขาให้จอย บี สอง กับ บี สาม เสียอันนี้ บี สาม อันนี้ บี สอง นะครับอ่าอันนี้ก็จะมีจอยส่วนที่เป็นสีดำด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับผมจุดขยับ อ่าต่อมา ห่อนี้นะครับจะเป็น part ของ clear นะครับอันนี้เป็นชิ้นใสสีม่วง อ่าชิ้น clear part สีม่วงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นชิ้นสีทอง นะครับแผง เอ หนึ่ง อ่าทองตัวนี้จะเป็นทองที่เขาอ่าเคลือบมานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาตัดเนี่ยอาจจะมีแผลโผล่ได้แหละนะครับเป็นสีทองเบอร์เดียวกับที่อ่าทำในส่วนของกุชนี่นะครับผมทองตัวเดียวกันเลย นะครับ อ่าต่อมา ต่อมาครับผมเป็นแผง ซี หนึ่ง นะครับอันนี้เป็นตัวต้นขาอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัว body คนนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นสีดำเนาะอันนี้จะเป็นสีดำต้นขานะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะสลับอันนี้ C แดงอ่า ซี สอง นะครับเป็นสีแดงแดงจะไม่ได้แดงสว่างมากนะครับความรู้สึกผมเนี่ยแดงตัวเนี้ยอ่ามันค่อนข้าง เหมือนพลาสติกมากๆเลยอะ <laughs> เนาะมันเป็นพลาสติกแหละครับแต่ถ้าสำหรับผมอะนิยามตัวนี้มันเหมือนแดงแบบพลาสติกมากๆอะมันไม่ค่อยแบบสว่างเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นส่วนของแผงสีดำนะครับอันนี้เป็น multi คัอ่า เป็นแผงแบบสองสีในแผงเดียวนะครับผมอ่าต่อมานะครับต่อมาก็อันนี้เป็นส่วนของ Action Base เหมือนกัน นะครับอ่า Action Base สองอ่าชุดสองก็อีกสองชุดนะครับสกรีนลายของ Seven Sin นะครับ ต่อมาครับต่อมา ต่อมาก็เป็นแผง clear part นะครับ มี clear part อีกสองอันนะครับ อันนี้เนาะ clear part นี้เป็นอ่า ไอ สอง กับ ไอ หนึ่ง นะครับอ่าเป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับผม clear part เอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็อันนี้ ไอ สอง นะครับ บริเวณข้อต่อของ body นะครับ ตัวคนอ่าใกล้หมดละนะครับ ต่อมาครับผม ต่อมาเนี่ย อันนี้จะมี clear part สีแดงนะด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นส่วน clear part สีแดง สีแดงค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะไม่เข้มมากนะครับ แต่ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของแผง จี หนึ่ง ที่เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงฟ้าอ่าใกล้หมดละนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา ต่อมาเนี่ยจะเป็นแผงสีขาวนะครับอ่าส่วนของสมอเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของอาวุธนะครับ อันนี้ประกบหน้าหลังเนาะแผง อันนี้ อี สอง นะครับ อี สอง มีคู่หนึ่งแล้วก็อันนี้ อี หนึ่ง นะครับ เป็นสีขาวสองอันนะครับต่อมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผง เอช สอง นะครับอ่าเป็นแผง เอช สอง เนาะอ่าสองอันนะครับอ่าแผงพลาสติกหมดแล้วนะครับ แผงพลาสติกหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่น่าเหลือนะครับแกะหมดละ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ลาอาสีโลหะอ่าเดี๋ยวเราแกะมาดูอ่านะครับ ไว้ทำ detail รายละเอียด เผื่อเราต้องการแบบน่าจะเขาต้องการให้แบบมันสะท้อนแสงตรงส่วน clear part นะครับ อันนี้นะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบเงาเนาะอ่าเก็บไว้ก่อนแล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเหมือนตัวพวกน็อตเหล็กนะครับสำหรับเอามาแต่งนี่นะครับอ่าค่อนข้างได้สนุกแหละ มีอะไรแปลกๆเพิ่มเข้ามา อันนี้เป็นโซ่นะครับ มีโซ่ด้วยเนาะอันนี้อีกสองห่อ อีกสามห่อนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของแผงพลาสติกทั้งหมดนะครับผมที่มากับงานของ Seven Sin น้อง Greed นะครับอ่าค่อนข้างพอสมควรนะครับ ไม่มากไม่มายแค่เปิดเนี่ยก็ไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับผม อันนี้เป็น decal น้ำเดี๋ยวเราลองแกะ decal น้ำดูไหนๆก็แกะก็แกะให้หมดนะครับ decal น้ำ อ่า ตัว decal นะครับอันนี้ลายก็จะเป็นเส้นขาวกับเส้นแดง นะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของการเปิดกล่องนะครับ Review แผง Open Box กันเลยนะครับของน้อง Greed นะครับผม Seven Sin ศูนย์สอง นะครับเดี๋ยวยังไง อ่าคลิปนี้อาจจะจบไว้ที่การ Review เปิดกล่องนะครับเช็คแผงทั้งหมด แล้วเดี๋ยวผมจะไปประกอบนะครับประกอบมาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมา Review ตอนประกอบเสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับว่างานเป็นยังไงบ้างนะครับความอลังการของน้องปลาวาฬนะครับของตัวโจรสลัดนะครับและฉลามปลากระเบนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนั้นนะครับผมอ่าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ อ่าสนใจในช่องของเราสนใจคลิปเรานะครับอย่าลืมกดถูกใจช่องเรานะครับผมกดติดอ่ากดถูกใจคลิปเรานะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผมเวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในส่วนของ part ที่สองนะครับที่จะเป็นการ Review น้อง Greed กันนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับใครสงสัยอะไรอย่าลืมถามเราในคอมเมนต์นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ